ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ลมแดด มหันตภัยร้าย อนิจจา ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนจริงๆ การจากไปของชนสวัสดิ์อัศวเหม เป็นคำเตือนสำหรับเราทุกคน อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด สังเกตตัวเองอย่างมีสติ รู้จักตัวเองให้มากที่สุด สิ่งเหล่านี้จะประคับประคองการมีชีวิตอยู่ในวันนี้และพรุ่งนี้ การใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบัน ต้องเผชิญกับความเครียดรอบกายมากมาย ทั้งจากผู้คน การเมือง สิ่งแวดล้อม โรคภัยไข้เจ็บ ภาวะฮีทสโตรก ภาษาชาวบ้านเรียกโรคลมแดด เนื่องจากอยู่ในอากาศร้อนจัด สาเหตุฆ่าชีวิตของชนสวัสดิ์เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับรู้และเข้าใจ จะบอกว่าไกลตัวไม่ได้ เพราะเรายังอยู่กับช่วงหน้าร้อนไปอีกเดือนกว่า ฮีทสโตรกพร้อมที่จะฆ่าชีวิตทุกคนที่พาตัวเองเข้าไปสู่ความเสี่ยง เรื่องแบบนี้ต้องฟังจากคุณหมอครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑะ หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้ตั้งหัวเรื่องว่า ลมแดดมันมากับความร้อน ลักษณะอากาศช่วงนี้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวเกือบทั่วไป จะสูงกว่าค่าปกติและสูงกว่าปีที่ผ่านมา อากาศร้อนอุณหภูมิอย่างนี้ขนาดที่ว่าต้มไข่สุกด้วยกลางแดดประหลอดขึ้นไปถึง 42 องศา อุณหภูมิขนาดนี้ร่างกายจะมีการสูญเสียเหงื่อ น้ำ เกลือแร่มหาศาล คนที่เป็นสวสูงวัย และยังมีโรคประจำตัว เช่น ความดัน ต้องทานยาลดความดันโลหิตอยู่ มีเส้นเลือดหัวใจ สมองตีบ มีโรคไต การขาดน้ำ เกลือแร่ ทำให้เลือดข้น เกิดการกำเริบของโรคเส้นเลือดตีบและโรคไต แม้แต่คนที่คิดว่าแข็งแรงยังหนุ่มสาว การขาดน้ำเกลือแร่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ศูนย์ควบคุมอุณหภูมิในสมองจะแปรปรวน ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน 40 องศา แทนที่ตัวจะมีเหงื่อกลับแห้ง ตัวร้อนจัด พูดสับสนไม่รู้เรื่อง ซึ่งถ้าถึงระดับนี้จะหมายถึงอาการฮีทสโตรกหรืออุณหฆาตคือถึงตาย ไม่ใช่แค่อุณหอัมพาตอ่อนแรงเฉยๆ อาการฮีทสโตรกคนไทยอาจจะคุ้นกันดีในชื่อโรคลมแดด โรคลมแดดเป็นภาวะวิกฤตของร่างกายที่ไม่สามารถควบคุมความร้อนได้ เนื่องจากอากาศร้อนที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง 5-10 องศาเซลเซียสในระยะเวลาสั้นๆ ภาวะนี้จะทำให้สมองรู้สึกชินชากับความร้อนที่ได้รับ จนไม่รู้สึกกระหายน้ำ ทั้งๆที่สมดุลน้ำและเกลือแร่ในร่างกายเสียหาย ส่งผลให้ระดับความดันเลือดตก เลือดที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบไปเลี้ยงสมอง กล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆไม่เพียงพอ ทำให้เกิดอาการไตวาย หากเป็นมากๆ เซลล์กล้ามเนื้อก็จะเริ่มแหลกสลาย มีของเสียตกตะกอนในไต ทำให้เกิดไตวายซ้ำซ้อนและเสียชีวิตในที่สุด โรคลมแดดจะเห็นเป็นข่าวบ่อยๆกับชาวบังคลาเทศ ทำให้มีผู้เสียชีวิตครั้งละมากๆ ฮีทสโตรกสำหรับคนไทยเป็นเพียงการเตือนแบบเบาๆให้ระมัดระวัง ทั้งนี้เชื่อว่าอากาศร้อนในประเทศไทยจะไม่พุ่งสูงอย่างรวดเร็วเหมือนต่างประเทศ ที่ผ่านมาอุณหภูมิในบ้านเรามักไต่ระดับทีละเล็กทีละน้อย ครั้งละ 1-2 องศาเซลเซียส จาก 35 องศาเป็น 36 และจาก 36 เป็น 37 องศา จะไม่เพิ่มขึ้นจาก 35 องศาทีเดียวไปเป็น 40 องศา การไต่ระดับสูงขึ้นทีละน้อย ร่างกายคนไทยจะชิน ปรับสมดุลได้เอง อาจไม่ต้องกังวลมาก แต่อย่างไรก็ตามเริ่มมีคนไทยตายจากฮีทสโตรกแล้ว โดยเฉพาะในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกลุ่มทหารที่ต้องฝึกกลางแดด ยังมีกลุ่มที่ต้องระวังอีก ได้แก่ทารก เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ คนที่มีความพิการทางสมอง จิตประสาทแปรปรวน เป็นโรคหัวใจ ความดัน คนเหล่านี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือปรับตัวเองได้ไม่ดี อีกข้อที่สำคัญ ความร้อนของอากาศยังขึ้นกับความชื้นในอากาศ ซึ่งป้องกันไม่ให้เหงื่อระเหย ระบายความร้อนออกไม่ได้ ทำให้ความร้อนจริงที่ร่างกายต้องเผชิญสูงมากขึ้น ยิ่งอยู่กลางแดดและมีลมร้อนจัด สภาวะแวดล้อมแบบนี้จะอันตรายยิ่งขึ้น ที่ต้องระวังในช่วงสงกรานต์ เช่นการออกกำลังกายกลางแจ้ง ตีแบด ตีเทนนิส ก็มีโอกาสเป็นลมแดดได้ และแม้อยู่ในที่อับ ร้อนจัด ชื้น อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ไม่ได้อยู่กลางแจ้ง ก็เป็นได้เช่นกัน ถึงแม้จะเสี่ยงน้อยกว่า อันตรายที่เกี่ยวกับแดดและความร้อนและชื้น แบ่งระดับความรุนแรงได้ 4 ระดับ ระดับแรก แดดเผาผิวบวม แดง ลอก ระดับ 2 ตะคริวตามน่องกล้ามท้อง ระดับที่ 3 เพลียรุนแรง ใกล้จะช็อก ตัวเย็นชืดชื้น ชีพจรเร็วเบา เป็นลมอาเจียน แต่อุณหภูมิร่างกายยังปกติ ระดับที่ 4 ฮีทสโตรกถือเป็นภาวะฉุกเฉินวิกฤต อุณหภูมิร่างกายอาจสูงถึง 41 องศาเซลเซียส ผิวแห้ง ร้อน ชีพจรเร็ว แรง อาจหมดสติถึงขั้นเสียชีวิต เหมือนสมองและเครื่องในสุก อาการฮีทสโตรกต้องได้รับการรักษาโดยด่วนในโรงพยาบาล การปฐมพยาบาลขั้นต้นให้ประคบเย็นตามซอกตัว เช็ดตัว พัดลมระบายความร้อน นอนราบยกเท้าสูง หลบแดด พึ่งลมประคบเย็นและจิบน้ำ ถ้าอาการหนักมาก การใช้น้ำเย็นอาจทำให้เกิดตะคริวท้อง ให้นอนราบหรือตะแคง หากอาเจียนร่วมด้วย จำไว้ว่าการดื่มน้ำจะทำให้เกิดอันตรายในระดับ 3 และถ้ามีอาการในระดับ 4 ห้ามให้ดื่มน้ำเด็ดขาด เพราะจะเกิดอาการรุนแรงได้ ระยะนี้การพยาบาลให้น้ำทางปากอาจเป็นอันตรายได้ ยิ่งถ้าคนสูงอายุมีโรคประจำตัวที่ต้องได้รับยาดังกล่าวข้างต้น ยิ่งมีอันตรายสูงเข้าไปอีก คนอ้วนคนที่ดื่มสุราเบียร์ของหวานจะมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะความสามารถในการปรับตัวกับความร้อนจะไม่ดี อาการก่อนหน้าที่จะถึงขั้นอุณหฆาตอาจนำมาด้วยตะคริว หรือหน้ามืดเพลียคลื่นไส้จะเป็นลม เพราะฉะนั้นให้ดื่มน้ำบริสุทธิ์มหาศาลอย่างน้อยวันละ 2 ลิตร ข้อสำคัญให้หลีกเลี่ยงน้ำหวาน น้ำชา กาแฟ สุรา ถ้ายิ่งต้องออกไปกลางแดดนานๆ ครับ ใครที่คิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรง สามารถทนทานกับอากาศร้อนได้ อย่าประมาทเด็ดขาด เพราะเกิดได้กับทุกคน มีข้อมูลว่าแต่ละปีจะมีผู้เสียชีวิตจากฮีทสโตรกกว่า 30 ราย มีผู้ป่วยประมาณ 3,000 ราย แม้จะไม่สูงมาก แต่เป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน บุคคลใกล้ชิดไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจ มันคือความสูญเสียที่ทรมานสำหรับคนที่ยังอยู่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ